ภัคพิราภรณ์ พลอยวรานนท์ Diamond Master นะคะ ค่ะใช้เวลา สี่ ปีนะคะ ในการคว้าหงส์ตัวนี้มาประดับอยู่ที่หน้าอกค่ะ เอ่อเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะ มีหงส์ตัวนี้ปักอยู่ที่อกเหมือนกันนะคะ ทำอะโตมี่ ไม่ต้องกังวลนะคะยังไงคุณเดินอย่างไม่หยุดเดินอย่างมีวินัย และต่อเนื่องคุณก็จะได้หงส์ตัวนี้ไปนะคะหงส์ตัวนี้เป็นตัวแรกค่ะของห้า ห้าหงส์นะคะในอะโทมี่นะคะซึ่งหงส์ตัวนี้เป็นตัวบอกความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตค่ะ ใช้เวลา สี่ ปีอย่างที่บอกนะคะที่จะได้หงส์ตัวนี้มาในขณะเดียวกันแต่ลองมองกลับไปในอดีตที่เคยใช้เวลา สามถึงสี่ ปีในเครือข่ายอื่นแต่ความสำเร็จและสิ่งที่เราแลกมามันผิดกันนะคะ สามสี่ เครือข่ายอื่นทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จและเรารู้สึกท้อแท้และไม่อยากทำธุรกิจ เครือข่ายอีกแล้วแต่ที่นี่ค่ะด้วยการเริ่มต้นใช้สินค้านะคะอย่างต่อเนื่องแล้วการเข้าระบบอย่างต่อเนื่องนะคะทำอยู่ไม่กี่อย่างนี่แหละค่ะแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้คำว่า Auto Sales Master ไปนะคะทำไมล่ะทำถึงแค่ สามสี่อย่างนะคะอย่างแรกคุณใช้สินค้าด้วยตัวเองอย่างมีวินัยและต่อเนื่องอย่างที่สองค่ะคุณบอกคนรอบๆข้างคุณให้มาใช้สินค้าอย่างนี้นะคะอย่างมีวินัยและต่อเนื่องสินค้าดีราคาถูกใช้แล้วเห็นผล ค่ะต่อไปคุณพาตัวเข้าระบบเรียนรู้อย่างต่อเนื่องมีไม่กี่ระบบนะคะ One Day Seminar Success Academy อย่างนี้แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้แล้วหลังจากนั้นคุณก็บอกคนของคุณค่ะชวนมาค่ะให้มาทำอย่างคุณมาเข้าระบบอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อขยายทั้งผู้บริโภค นะคะอัตโนมัติและค้นหาคนที่จะมาทำธุรกิจร่วมกับคุณช่วยกันบอกต่อนะคะ ตำแหน่งนะคะ ใน Atomy มีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งคือบันไดเจ็ดขั้นนั่นคือเส้นทางสู่ความสำเร็จค่ะ นะคะ เจ็ดขั้นนี้ขั้นแรกคือ Sales Master บางคนบอกว่าตำแหน่งไม่สำคัญนะคะฉันไม่ได้ต้องการอะไรตำแหน่ง พูดตรงๆการ qualify ตำแหน่งแต่ละครั้งนั่นคือรายได้นะคะ ตำแหน่งคือศักดิ์ศรีคือเกียรติยศคือความภาคภูมิใจคือการประกาศความสำเร็จ ของตัวเองเพื่อเป็นแบบอย่างให้ทีมงานและเพื่อนๆของเรานะคะ แต่ Atomy ค่ะ มีอีกคำหนึ่งที่ทุกๆคนใน Atomy จะได้ นั่นคือคำว่า auto Auto คืออะไรที่มันมาตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และ auto เกิดขึ้นได้จาก absolute quality absolute price สินค้าดีราคาถูกที่ทำให้ทุกๆคนกินใช้ได้อย่างสบายและเห็นผล ราคาจับต้องได้และเข้าถึงทุกๆคนบนโลกใบนี้ ทุกๆคนบนโลกใบนี้คือคนที่จะมากินมาใช้สินค้าของ Atomy ได้ นั่นคือที่มาของ passive income นั่นคือที่มาของลูกค้าประจำ มันทำให้คุณมีรายได้อย่างต่อเนื่องคำว่า auto มันคือคำที่คือไงล่ะตำแหน่งนะคะในทุกๆบริษัทในทุกๆเครือข่ายมีคำว่าตำแหน่งและมีคนขึ้นตำแหน่งค่ะ แต่ขึ้นแล้วมันมั่นคงไหม ใน Atomy มีคำว่า auto ซึ่งมันไม่มีในในบริษัทอื่นๆคำว่า auto คือความมั่นคงค่ะ Auto Sales Master คือตำแหน่งแรกของความมั่นคงใน Atomy และเป็นบันไดขั้นแรกของความมั่นคงในอนาคตของเรานะคะ ทุกๆคนทำได้มาถึงได้แน่นอนนะคะ และวันนี้ค่ะ ถ้าคุณทำไม่หยุดนะคะ และไม่หยุดทำขอยืมคำพูดของท่าน Imperial Lee Dok Woo ค่ะ ถ้าใครทำ Atomy แล้วไม่สำเร็จนั่นคือปาฏิหาริย์ขอบคุณมากค่ะ